สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา เยี่ยมชมการทำงานของรถเครนเล็กนะครับ มาดูว่าตอนนี้ มาดูงานของเด็กใหม่ครับ มาดู การทำงานของเด็กใหม่ว่าจะสอบผ่านไหม นะครับ เทสรถครับเทสรถ วันนี้ รับลูกน้องมาใหม่ครับ ดูการทำงานเขา ฝีมือจะผ่านไหม นี่ครับหน้าตาหล่อเหลา บ่าวอุดรครับ ดูการทำงานของรถเครนครับ ดูกดปุ่มต่างๆตัวนี้ตัวฝืนตัวนี้ตัว อันนี้ตัวตัดลอกตัวนี้ตัวตั้งขาหน้า นะครับ ตัวนี้ตั้งขาหน้าอันนี้ตัวตัดลอก ตัวนี้ตัวฝืน นะครับ วันนี้ก็จะมาเทพื้นครับ ถนน ลานที่จอดรถโรงงานครับผม พื้นที่ก็กว้างใหญ่เหมือนกัน วันนี้35คิวรอครับ ปาเก็ตรุ่นนี้ก็4ปาเก็ตคิวครับ250 ลิตร นะครับความยาวบูม21 เมตร เทได้ครับสบายสบาย คันละ45 นาทีนัดรถแล้ว รถปูน45 นาทีหมดคันหนึ่งครับผม เดี๋ยวไว้รถปูนมาเราจะเทส ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครับผม